ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ ยี่สิบสอง อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
ความว่าผู้ทำให้แผ่นดินเป็นที่นอนและทำให้ฟ้าเป็นหลังคาเพื่อพวกเจ้าและได้ทำให้น้ำฝนหลั่งลงจากฟ้าโดยให้พืชผลงอกเงยด้วยน้ำนั้นเป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าดังนั้นพวกเจ้าอย่าได้เอาสิ่งใดเทียบเคียงสำหรับอัลลอฮ์ทั้งๆที่พวกเจ้าก็รู้อยู่คำอธิบายของอายะนี้พระองค์อัลลอฮ์ได้ชี้ให้เห็นถึงสถานภาพของพระองค์ว่าทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์มาขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงเป็นผู้อภิบาลของมนุษย์ด้วยโดยได้สร้างสรรพสิ่งและกำหนดให้มันเอื้อประโยชน์แก่มนุษย์เพื่อให้พวกเขาสามารถดำรงชีพอยู่ได้บนโลกใบนี้พระองค์ทรงขึ้นต้นอายะนี้เพื่อขยายความการเป็นองค์อภิบาลของพระองค์ว่าทรงเป็นผู้ทำให้แผ่นดินเป็นที่นอนและทำให้ฟ้าเป็นหลังคาเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงกล่าวว่า
وجعلنا السماء سقفا محفوظا.
ความว่าและเราได้ทำให้ฟ้าเป็นหลังคาถูกรักษาไว้ซูเราะห์อัลอัมบิยะห์อายะห์ที่สามสิบสองและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวอีกว่า
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
ความว่าพระองค์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายโดยปราศจากเสาที่พวกเจ้าจะมองเห็นมันและทรงปักเทือกเขาไว้ในแผ่นดินเพื่อมิให้มันสั่นคลอนแก่พวกเจ้าและทรงให้สัตว์ทุกชนิดแพร่กระจายในแผ่นดินและทรงทำให้น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแล้วให้งอกเงยขึ้นเป็นคู่อย่างสวยงามในแผ่นดิน ซูเราะห์ลุกมาน อายะที่สิบ ดังนั้นจงอย่าได้นำเอาสิ่งใดเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ในการเป็นพระเจ้า ผู้สร้างและผู้อภิบาลของพระองค์ ท่านอิบนีอับบาสได้กล่าวว่า ดังนั้นพวกเจ้าอย่าได้เอาสิ่งใดเทียบเคียงสำหรับอัลลอฮ์ ทั้งๆที่พวกเจ้าก็รู้อยู่ คือพวกเจ้าอย่าได้ตั้งภาคีโดยเอาสิ่งอื่นที่ไม่ให้คุณและโทษมาเคียงคู่กับพระองค์ ทั้งๆที่พวกเจ้าก็รู้ดีอยู่ว่าไม่มีผู้ใดเป็นผู้อภิบาลของพวกเจ้า และไม่มีผู้ใดประทานปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า นอกจากพระองค์ และพวกเจ้าก็รู้ดีอยู่แล้วว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้เรียกร้องพวกเจ้าสู่การให้เอกภาพแก่พระองค์ มันคือสัจธรรมที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆและท่านกอตาดะห์ก็กล่าวไว้เช่นเดียวกันนี้ ท่านอบุลอาลียะห์กล่าวว่า ดังนั้นพวกเจ้าอย่าได้เอาสิ่งใดเทียบเคียงสำหรับอัลลอฮ์ตีเสมอมีส่วนร่วม ซึ่งท่านรอเบียะบินอานัส และท่านกอตาดะห์และท่านซุดดี และท่านอบูมาลิก และท่านอิสมาอิลบินอบีคอลิดก็ได้กล่าวไว้ในทำนองนี้เช่นเดียวกัน ท่านมุจาฮิดกล่าวว่า ดังนั้นพวกเจ้าอย่าได้เอาสิ่งใดเคียงคู่สำหรับอัลลอฮ์ทั้งๆที่พวกเจ้าก็รู้อยู่ หมายถึงพวกเจ้ารู้ดีในคัมภีร์อัตเตารอตและอินญีลว่าแท้จริงพระองค์คือพระเจ้าองค์เดียว โปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่แปดสิบเจ็ด การนำสิ่งใดมาเทียบเคียงกับพระองค์อัลลอฮ์ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม ถือเป็นการกระทำที่เป็นบาปใหญ่ เป็นการเนรคุณต่อพระเจ้า ซึ่งท่านอับดุลลาห์อิบนิมัสอูดได้ถามท่านนบีว่า
سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك.
ความว่า โอ้ท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ บาปใดที่ใหญ่ที่สุด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบว่า คือการนำสิ่งใดมาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ทั้งที่พระองค์ทรงสร้างท่านมา ซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษเลขที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด และหะดีษที่รายงานโดยท่านมุอาซบินญะบัลว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا.
ความว่าแท้จริงสิทธิ์ของอัลลอฮ์ที่พึงได้รับจากบ่าวของพระองค์ คือการที่พวกเขาจะต้องสักการะต่อพระองค์ และไม่นำสิ่งใดมาเป็นภาคีกับพระองค์ ซอฮีฮ์บุคอรี หะดีษเลขที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่